อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานเครื่องนะครับ PosiTector Series หกพัน วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Body ที่เป็น Advanced แล้วก็ตัวเซนเซอร์ที่เป็นตัว เอฟ เอ็น เอส ตัวนี้จะวัดความหนาผิวเคลือบ บน Material ที่เป็น เหล็กแล้วก็ ที่โลหะที่ไม่ใช่เหล็กนะครับ วิธีการ Connect กับเครื่อง อ่าก็คือหันตัวเลขนะครับ หกพัน ออก แล้วก็มันจะมีซ็อกเก็ตอยู่ ก็ใส่ลงไปให้ตรงซ็อกเก็ต แล้วก็สไลด์ อ่าฮะครับ วิธีการใช้งานอันดับแรกเลย เราทำการเปิดเครื่องที่ตรงกลาง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง อ่าฮะ เปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานขั้นตอนแรก เราต้องทำการ set zero กับตัว Material ที่ยังไม่ได้ทำการเคลือบก่อน อ วิธีการเข้าไปฟังก์ชัน set zero นะครับ คือกดตรงกลางหนึ่งครั้ง เลื่อนมาที่ Cal setting เราก็จะเข้าไปที่ zero นะฮะ การ zero เราสามารถเลือกจำนวนครั้งได้ว่าเราจะทำการ zero ทั้งหมดกี่ครั้ง สองครั้ง สามครั้งก็ได้ แต่นี้เราจะ test สักสองครั้ง สมมุติว่าตัวนี้เป็นชิ้นงานที่ยังไม่ได้เคลือบนะครับ เราทำการ set zero ที่ชิ้นงานตรงนี้ เราเอาจับโคแบบนี้นะครับ แล้วกดลงไป หน้าจอก็จะมีลูกศรลง แล้วก็ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้นอ่าฮะ แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น ครับผม อันนี้คือการ set zero อ่าก็คือขั้นตอนนี้ก็คือเราสามารถนำไปใช้งานได้แล้ว แต่ว่าเราจะมั่นใจได้ไงว่าเครื่องของเรานั้นวัดค่าได้ตรง ตรงจริงๆนะฮะก็คือเราจะมีแผ่น standard ที่มากับตัวเซนเซอร์ ก็คือจะเป็นซองแบบนี้ แล้วก็จะมีขนาดความหนา แต่ละความหนามาให้จำนวน ห้า ความหนา นะฮะ แล้วเราจะมาลอง test ดูว่า เครื่องมันสามารถอ่านได้ตรงตามค่าความหนาที่เขากำหนดมาให้หรือเปล่า เราวางไปบนจุดที่เรา zero เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ กดลงไป ในกรณีที่สมมุติว่าเราเทียบกับ standard แล้วค่ามันไม่ตรง เราจะทำอย่างไรดี ตัวนี้เราสามารถ calibrate calibrate กับตัวแผ่น standard ตัวนี้ได้ โดยเข้าไปที่ Cal setting แล้วก็มาที่ หนึ่ง หนึ่ง พี ที adjust นะฮะ แล้วเราก็ กดโผล่ลงไป ยกขึ้นนะฮะ ตัวนี้เราสามารถปรับได้ปรับค่าขึ้นลงได้ในกรณีที่ เราทำการเทียบกับ standard แล้วค่ามันไม่ตรง ปรับค่าเสร็จแล้วกดโอเค